ทุกคนคะ มีเรื่องต้องมาแจ้งเตือนกันหน่อยค่ะ ตอนนี้มีคนเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเยอะมากๆ โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A AH3 ที่กำลังกลับมาระบาดหนักสุดในรอบ 5 ปี ช่วงพีคสุดคือช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ เจ้าเชื้อ H3 เนี่ยมันร้ายกว่าหวัดทั่วไปมากๆเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว จนแทบลุกเดินไม่ไหวเลยค่ะ และที่สำคัญคือเชื้อเนี่ยมันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศที่เราหายใจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทำให้เราติดกันง่ายมากๆ แม้จะอยู่แค่ในบ้านก็ตาม และแน่นอนว่าวิธีการดูแลตัวเองง่าย ๆนะคะ เราต้องหมั่นล้างมือใส่แมสแต่พอเราเข้าบ้านเราแล้วใช่ไหมคะ เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยสะอาดจริงๆ และนี่แหละค่ะที่ต้องมีตัวช่วยตัวเด็ดอย่างเครื่องฟอกอากาศ Bwell รุ่น AP 8119US เลยค่ะ มาพร้อมแผ่นกรอง HEPA H13 ฟอกอากาศถึง 6 ขั้นตอน เพราะ Bwell ไม่ได้แค่กรองฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ได้ดีเยี่ยมเท่านั้นนะคะ แต่เขายังมีระบบที่ช่วยกำจัดพวกเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในอากาศได้ด้วยทำให้เราหายใจโล่งรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการใส่ใจสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวแบบที่ Bwell ใส่ใจคุณ